สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวไม้แบดมินตันที่น่ารักที่สุดในปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือไม้ ตานุปี้ เป็นไม้แบดมินตันจาก Victor นะคะที่ collab กับ Snoopy เนาะ จะให้ดูว่าชุดนี้นะคะราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท ดูซอง Snoopy น่ารักมาก ข้างในเป็นฟองน้ำเนาะ เซลบอกว่ามีเข้าไทยทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดนะคะ ไม้ ตัวนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าโดนเซลจกตาหรือเปล่า ทำทั้งหมดอาจจะ สองหมื่นห้าพัน ชุดก็เป็นได้ โอเค ไม่รู้ละ น่ารักก็ ก็ต้องซื้อเนาะ ซึ่งที่เห็นเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน ตัวสีขาวเนี่ยเป็นตัวท็อป สี่พันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็มีตัวรองท็อป เอ่อ สีฟ้ากับสีเหลืองเนาะ ประมาณ สามพัน กว่าบาท แล้วก็ตัวล่างสุดสีดำ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นอีกเนาะ ซึ่ง มีเสื้อ มีรองเท้า มีอะไรเงี้ย แต่เขายังไม่วางขาย มีเสื้อที่วางขายแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ เดี๋ยว เอ่อ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ตระกูล Aura Speed ซึ่ง Aura Speed เนี่ย มันเป็นตระกูลที่ตีง่ายอยู่ละ คือเป็นไม้สาย speed แบบ เบาๆตีไวๆอะไรเงี้ย จาก จากที่ลองเหวี่ยงดูนะ ยัง ยังไม่ได้ลองตีเนาะ ก้านก็เป็นก้านกลางๆ บางร้านเนี่ยบอกว่าสเปคเหมือน Aura Speed เก้าสิบ เอส บางร้านบอกว่าเหมือน Aura Speed เก้าสิบ เค ซึ่ง เก้าสิบ เค เนี่ยมันหัวหนัก ซึ่งดูแล้วไม่ใช่หัวเบา คล้ายๆเว็บสวอตเลย นะคะ ขอบก็ ขอบก็ออกคมๆหน่อย แต่ไม่คมเท่าเว็บสวอตเนาะ แต่ดูแล้วคือ คือตีง่ายอ่ะ เด็กผู้หญิงตีได้หมด แต่สายบุกอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามัน มันเบา โอเค แล้วก็ ไม่แพงนะคะ สี่พันเจ็ดร้อย บาทเนี่ย เพราะว่าปกติที่ Victor มัน collab กับ Lamborghini Spider-Man อะไรเงี้ย เขาจะขายอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เนาะ แต่อันเนี้ยก็คือ สี่พันเจ็ดร้อย ซึ่งไม้ตัวท็อป Victor เนี่ยราคานี้อยู่ละ สี่พันเจ็ดร้อย ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ราคาประมาณนี้อยู่ละ โอเค ต่อไปเดี๋ยวจะเอาเสื้อให้ดูเนาะ ซึ่งเสื้อเนี่ยก็น่ารัก น่ารักจริง เป็นไง น่ารักมาก ใส่ให้ดูเลยดีกว่า ว่าพอเราใส่แล้วเนี่ย มันจะ มันจะน่ารักขึ้นปะ โอ๊ย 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 โอ้โห โอ้โห มันน่ารักขึ้นไง โอ้โห คู่กับไม้ปุ๊บ โห มันน่ารักอะ ใช่ป่ะ มันต้องซื้ออะ คือสีเนี่ยมัน มันไม่ใช่ขาวด้านนะ มันเป็นขาวมุก ขาวมุกเหมือนรถยนต์อะ เนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไงให้มันชัดดีอะ เนี่ย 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 คือน่ารักจริงๆ มีอีกสีหนึ่งเนาะเสื้อ สีดำ เสื้อที่ขายเขามีสองสีนะคะ สีขาวกับสีดำ นิ่ง ราคาตัวละหกร้อยหกสิบบาท อันนี้ไม่ได้มาขายนะ มารีวิวเฉยๆ เพราะว่าชอบ โอเค ยังมีสายรัดข้อมืออีกเนาะ แต่ไม่ได้ซื้อนะคะ สายรัดข้อมือเนี่ยสองร้อยสามสิบบาท ถุงเท้าด้วย ถุงเท้าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ซึ่งตอนเนี้ยทักไปตามร้านเนี่ยไม้เริ่มหมดแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ต้องรีบจับจองกันนิดนึง ถ้ามียี่สิบห้าชุดจริงๆ ก็อาจจะใกล้หมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีล็อตสอง สาม สี่หรือเปล่า เพราะเห็นบอกว่าเป็น limited เนาะ โอเค ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวจะลองขึ้นเอ็นแล้วก็ไปตีดู แล้วจะมารีวิวให้ฟังอีกทีว่า feeling การตีเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย